ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาดูวัยรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าแบทแมนนะครับ บวกแม่เยียจักรินนะครับ นี่จับมาขังสุ่มแล้วครับ หากินไกลครับตัวนี้ ตัวนี้ทรงดีนะครับ กระดูกโครงสร้างสูงเลยนะครับ ตัวนี้ จะให้ดูใกล้ๆครับ นะครับ เริ่มโต เริ่มสวยแล้วตัวนี้ ถ้าเต็มที่น่าจะสองห้าสองหกได้อยู่ครับตัวนี้ สวยเลย นะครับ นี่นี่ ครับ สีสาสาครับ เยียสาสาครับตัวนี้ อืม นี่นะครับ รอเลยนะครับ ลูกเจ้าแบทแมนนะครับ แม่เป็นเยียจักรีนี้ สีไปทางแม่ครับ พ่อเป็นเยียเขียวครับ ตัวนี้สีออกสาสาครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ